ของดีราคาถูก นะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ สวนทุเรียนอายุ สี่ ปีกว่า มี หนึ่งร้อยยี่สิบ ต้นนะครับ ทุเรียน หนึ่ง ปี ห้าสิบ ต้น ที่เหลือตีโคกเดินท่อไว้ไม่ได้ปลูกนะครับ เป็นพื้นที่เปล่า นี่ครับ โฉนด สิบสอง ไร่ หนึ่งงาน เก้าสิบสี่ ตารางวา ขายราคาที่ดินเปล่านะครับ ไร่ละ ห้าจุดห้า แสนบาท พร้อมโอนนะครับ ราคาคุยกันได้นะครับ ไม่แบ่งขายนะครับ นี่ครับ สิบสอง ไร่ หนึ่งงาน เก้าสิบสี่ ตารางวา แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์นะครับ นี่ครับ ขุดคลองตลอดแนวนะครับ มีทุเรียน ต้นสวย ก็อยู่ ประมาณหนึ่งนะครับ ห้าสิบ ต้นนะครับ นี่ครับ ที่เหลือ เป็นโคกนะครับ อ ตอนนี้ก็ไม่รู้ ยังปลูกหรือยังนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ แต่ว่าขายในราคาที่ดินเปล่าครับ แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์มากครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับเป็นที่แห่งอนาคตนะครับ หากท่านซื้อไปปลูกไป ตบไปแต่งนะครับ แล้วขายนะครับ รับรองไร่ละหนึ่งล้านนะครับ สบายสบายนะครับ เลี้ยงให้โตหน่อยนะครับ นี่ครับอยู่ในเขตห้วยแร้ง อำเภอเมืองตราด ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม